จัดไป
มึงดูรถก่อนอีห่า
นำนำโดยมึงเลย
ไม่ห้องเลย
มาពីណោមកពីណា มาពីណោ มาពីណោ មកពីណា ទៅណា ទៅណា សូមវាចាអណាហានាង ណែនាង ណែនាង ណែនាងក្រមុំ ក្រមុំ ក្រមុំ។
ต้องบอกก่อนเลยว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ได้มาเยือนประเทศกัมพูชา และเป้าหมายการเดินทางครั้งนี้ของผมก็คือการที่ได้ไปเยือนนครวัดนครธมก่อนที่จะเดินทางกันเนี่ยผมขอแนะนำสมาชิกผู้ร่วมเดินทางไปกับผมก่อนนะครับ